เรื่องเกี่ยวกับปัญหาต่างๆแล้วนะครับ อีกหนึ่งปัญหาที่สำคัญในช่วงนี้ก็คือปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กในอากาศ PM 2.5 นะครับ ก็ยังคงมีการพบจุดฮอตสปอตกระจายอยู่บริเวณกว้าง ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ ของอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ เจ้าหน้าที่เองก็ต้องมีการปฏิบัติการคู่ขนานทั้งอากาศยานและภาคพื้นดินครับ พบจุดความร้อนกระจายอยู่ในพื้นที่ภูเขาสูงชันเขตอุทยานแห่งชาติสาละวิน ตำบลแม่คง อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการบูรณาการความร่วมมือจัดกำลังเจ้าหน้าที่ออกเป็น 2 ส่วน ก็คือปฏิบัติการทางอากาศยาน และการปฏิบัติการทางภาคพื้นดิน โดยเฮลิคอปเตอร์ KA-32 บรรจุถังน้ำขนาด 3,000 ลิตร ขึ้นบินทิ้งน้ำดับไฟป่าในพื้นที่เป้าหมาย 6 เที่ยวบิน โดยใช้น้ำจากอ่างเก็บน้ำแม่สลาบ ควบคู่กับชุดภาคพื้นดินนะครับ ซึ่งมีกำลังร่วมกับเจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่าแม่สะเรียง ศูนย์ปฏิบัติการไฟป่าชุมพรเสือไฟ ชุดเหยี่ยวไฟกรมป่าไม้ เจ้าหน้าที่อุทยานเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสาละวิน หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 36 ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 337 และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเข้าร่วมกันดับไฟในพื้นที่เป้าหมาย 15 ไร่ครับ
ค่ะสำหรับสถานการณ์ไฟป่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 5 เมษายนที่ผ่านมา ก็พบจุดความร้อนสะสม 4,191 จุด คิดเป็นร้อยละ 43.86 ของค่าเป้าหมายในปี 2565 ซึ่งทางจังหวัดก็ได้ตั้งเป้าหมายไว้ว่าต้องไม่เกิน 9,556 จุดค่ะ โดยทางอำเภอที่มีจุดความร้อนสูงที่สุดก็ได้แก่อำเภอแม่สะเรียงจำนวน 1,176 จุดค่ะ ซึ่ง
ถึง
ค่ะทางเมื่อวานนี้ทางข้อมูลจากสำนักงานปภ.เขาก็แจ้งมาว่าคือหมอกควันคือเยอะมากทั้งดอยคือมีแต่ควันเต็มไปหมดเลย
ครับ อืม ใช่ครับถึงแม้ว่า
ค่ะ